วโหยโหยโหฮิวมองมองตุ่มมองมองตุ่มมองอะ
อะอย่าง พูดอย่าง
อะแม่อยู่เนี่ย
อ่ะพูดอ่ะ
ไหนเรียกแม่จ๋าเถอะแม่
อะ
อะ
อ่ะเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่โห
เขาพยายามอยากจะพูดอะพี่จ๋า
ยโหยโห ฮิวมองมองตุ่มมอง
<laughs>
อะเรียกแม่ก่อนลูกเร็วอะ
อ่ะอ่ะอย่าง
อะ
อ่ะอย่าง
ไหนเรียกแม่อะเก่
โอ้ย
อะ
อ่ะอย่างอ่ะอย่าง
อันไหนฟังเสียงหน่อยค่ะ
เรียกพ่อเรียกพ่อเรียกพ่อ
ขอเสียงหน่อยค่ะอะ
เรียกอ่ะเรียกพ่อเรียกพ่อหน่อย
จ๋าก่อน อะ
เรียกพ่อหน่อยเรียกพ่อหน่อย
อันไหนเรียกพ่อเรียกแม่ก่อนอะ
อ่ะเรียกพ่อหน่อย
อันไหนโหยโหยโหฮิวมองมองตุ่มมองมองตุ่มมองอะ
อ่ะยังอ่ะยัง โอ้ย โอ้นี่ทุกคนไม่
อันไหนเรียกแม่จ๋าก่อนลูกอะ
เขาอยากเรียก อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้ลูกถูกแล้ว
มองมองตุ่มมองมองตุ่มมองมองตุ่มมอง
ทุกคนได้ยินเสียง
อ้าจ้าจ้าแม่ได้ยินแล้วมันว่าไงลูกมันเป็นยังไง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มันเป็นยังไงคะ
เหนื่อยเวลาเขาเรียกคนเนี้ย ทุก
เขาต้องเกร็งคอของขึ้น
คือเขาต้องเกร็งคอพี่แล้วเขาจะมีเสียงออกมาเห็นไหม
อะ อะสิลูก
อ่ะเรียกยางเรียกชื่อยาง
เอ
โอ้
อเก่
ยเก่งเก่งพ่อจ๋าชมเก่งนะโอ้ยเก่งจังเลย
คุย อ่ะอีกอ่ะอ่ะไม่ลูก
อ่ะยังไงอ่ะยังไงลูก
อ่ะน้อง
อ่ะอ่ะยัง
แม่
อ่ะยังไง
อ่ะ
โอ้
เก่งโอ้แม่จะร้องไห้แล้วเนี่ย
ย ทุกคน ดีใจด้วยนะทุกคนดีใจกับพ่อจ๋าไหมลูกสาวพ่อจ๋าเขาอยากพูดมากเลย
แม่
อ่ะเรียกอ่ะเรียกอ่ะเรียก
อะ
อ่ะเรียกลูกอ่ะ
อะ
ทุกคนได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมครับเขาอยากพูดได้มากเลย
มองมองตุ่มมอง
แต่เขาเหนื่อยพี่เหมือนว่าเขาต้องเกร็งคอ
ต้องเกร็งทุกครั้ง
ต้องเกร็งอ่ะโออะไรลูก
อะเกะเลย
ฮะ
ไหนเสียงอยู่ไหนคะคนสวยขอเสียงหน่อยค่ะ
คือเขาต้องเกร็งพี่เสียงมันถึงจะออกมา
อ่ะพูดให้แม่ฟังอ่ะเล่าเล่าเล่าให้คนฟังรู้สึกไงอะ
มีใครโกงหนูเหรอบอกพ่อจ๋าดิมีไหม
อ่ะฟ้องพ่อสิ
อ่ะฟ้องพ่อจ๋าดิมีไหมอ่ะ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 
ยังไงลูก
คือน้องต้องเกร็งคอพี่
อ่ะเสียงอยู่ไหนลูก
เสียงอยู่ไหนลูกสาวพ่อจ๋าอยู่ไหน
ฮิวมองมองตุ่มมองมองอะ
อ่ะโอ้ยเก่งที่สุดเลย
อ่ะอีกทีสิลูกอ่ะมาคุยยังไงอ่ะคุยยังไงคะ
เขาคิดว่าเขาคุยได้ทุกคน
พูดได้เขาคุยกับเราอยู่
เขาคิดว่าเขาพูดกับเราได้
พอพูดเสร็จเขาจะหันมามองว่าหนูเก่งไหมน้องเอ้ยอะ
อะยังไงยังไง
อะเบอร์บึ๊
ยังไงลูก
อ้าวแล้วออกเสียงหน่อยสิคะเสียงน้องอยู่ไหนแม่ได้หาเจอ
หนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหน
แล้วพ่อกับแม่หาน้องไม่เจอแล้วลูกไม่เจอไม่เจอยังไงอะ
หนูอยู่ไหนครับ
เออ
โอ้อยู่นี่โอ้
อยู่นี่เก่งจังเลย
รักรักรักโอ้เก่งเก่งลูก
ไอ้อ่ะน้องอยู่ไหนลูก
ให้รางวัลให้รางวัล
อ้นเอ้ยอ้นอยู่ไหนลูกเอาส่งเสียงให้แม่หน่อยค่ะ แม่หาไม่เจอเลยส่งเสียงอะให้แม่ได้ยินหน่อยลูก น้องเอ้ยอะ โหยโหยโห ฮิวมองมองตุ่มมองมองตุ่มมองอะ
อ่ะไม่ร้องไม่เรียกอ่ะไม่เรียกอ่ะลูก
อันไหนลูก อันไหนคะฮะ
ลูกเช้าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเขาน่าจะเหนื่อย เวลาเขาเกร็งคอเยอะพี่ๆ
เก่ง
เขาน่าจะเหนื่อย
กลางคืนจะคุย
เหมือนว่าจะมีเสียง หลอดลมเขาจะแต่ปกติเขาคุยเฉพาะกลางคืนแต่ว่า
ยิ้มหวานแล้วเลยยิ้มหวาน
วันนี้ตอนกลางวันน้องก็คุยไปนะพี่
อะคุยให้แม่ฟังหน่อยค่ะ
พยายาม คือก็เหมือนว่าอยากให้รู้ว่าหนูพูดได้แล้วนะ
อะ อะกะลูก
ลูกสาวพ่อจ๋ามีความอดทนมากเลยไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้เท้า
อะไหนลูกพูดได้แล้วค่ะ
อันนี้เท้าลูกอันนี้เท้าเอาไว้เดินลูกอันนี้เดินเอาไว้เดินนะมีสองข้าง
น้อง น้องเอ้ย น้องอยู่ไหนส่งเสียงให้แม่ได้ยินหน่อยค่ะอะเร็วๆ อะ
อ่ะเสียงหนูอยู่ไหนอ่ะ
อะ
เป็นไง
อะเก่งละเก่งละอะ
อ่ะ ไหนเสียงหนู
ไอเสียงแม่ได้ยินไหน โอ้โหเฮ อะน่ารักอีกแล้วอะส่งเสียงให้แม่ได้ยินหน่อยลูก อะ
อ่ะแต่เก่งละอ่ะ
อะต้องเก่งก่อนนะ อะ
อ่ะยัง
อีกนิดนึงลูก
นี่เดียวอ่ะยัง
อะ ต้องเก่งเสียง
อ่ะ
เขาต้องกั้นไว้ด้วยอะ อะ เอ้ยอยู่ไหนลูก
กำลังฝึกกำลังฝึก
ทางนี้เอาแม่ไม่เห็นน้องเลยแล้วแม่หาน้องไม่เจอแล้วแม่จะรู้ได้ไงน้องอยู่ไหนส่งเสียงลูก
อะไรลูก
น้องเอ้ยอะ ไม่ใช่เดี๋ยวตบมือด้วยน้องอยู่นี่
โอ้น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่
อะ อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงอะ
อ้าปากนะทุกคนอ้าปากอยากพูดได้อยากพูดอยากพูดได้
ต้องเก่งเสียงอะอยู่ไหนลูก
เหนื่อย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 
ไอเสียงอะอยู่ไหนคะอะให้ดูหน่อยสิคะ
เหนื่อยเหนื่อยน่าจะเหนื่อย
อะขอเสียงหน่อยค่ะ อะขอเสียงคนสวยหน่อยค่ะ
ดีใจ ดีใจมากเลยพ่อจ๋าดีใจมากเลยลูก
อะให้แม่ได้ยินกันลูกน้องเอ้ย จ๋าก่อนลูกอะ อ้วนเอ้ย ตังนี้ลูก
ทุกคนเห็นไหมพอถ้าตั้งใจอ่ะเขาก็จะพูดแต่ว่าเขาจะพูดได้ไม่เยอะเพราะมันจะเหนื่อย หนูเหนื่อยลูกฮะ
อ้วนเอ้ย
หนูเหนื่อยครับลูก
อะ อะก่อนลูก น้องเอ
หนูเหนื่อยครับห้นูเหนื่อยเดี๋ยวพ่อนวดให้นะเดี๋ยวพ่อจ๋านวดให้
ย อะเจ้าแมวเจ้าแมวเจ้าแมว
พ่อจ๋าไปเรียนนวดมาแล้วครับ
อะ
พ่อจ๋าเรียน
ถูจ้าถูจ้าสวยๆลูก
พ่อจ๋า นวดแก้คันได้อย่างเดียวพ่อจ๋านวดใครเส้นไม่ได้ <laughs> เพราะเส้นหนูเยอะมากเลยมันตึง
อันยิ้มหวานให้แม่ดูหน่อยค่ะอายิ้มหวานตาเล็กตาน้อยหน่อยค่ะ
ใช่ไหมตรงไหนตรงนี้นะ
ตรงนี้
อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะพ่อจ๋าเกาให้
อะอะ
เนี่ยพ่อจ๋าเกาให้ เก่งครับเก่งเก่งขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พ่อจ๋า
อันไหนอะให้แม่ดูสิ
กับลูกสาวพ่อจ๋าด้วยนะครับ
อะสิลูก
ขอบคุณทุกคนที่เมตตาลูกสาวพ่อจ๋า
โหยโหยโห ฮิวมองมองจุ่มมองมองจุ่มมองจุ่มมองจุ่มมองอะมองจุ่มมองมองจุ่มมองมองจุ่มมองจุ่มมองจุ่มมองอะ
เออ
อะ อะสิลูก อะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเลยลูก เอ๊ะน้องไปไหนเนี่ย
น้องอยู่นี่
อะน้องไปไหนเนี่ย อะหรือยังคะลูก
ไม่อะแล้วน้องเหนื่อยครับ
อะกันเร็ว คุยเก่งแล้วนะ
น้องบอกว่าน้องเหนื่อยครับ
อะกันลูก
น้องเหนื่อยลูกหาหนูเหนื่อยใช่ไหม
เอ๊ะอ้วนอยู่ไหนนะส่งเสียงให้แม่ได้ยินหน่อย
ไม่มึนไม่สายครับ
ไม่รู้เหรอ
ไม่สายหนูได้หนูมึนหัวลูกเชื่อพ่อจ๋า
เอ๊ะอ้วนอยู่ไหนนะอ้วนนะอ้วนอยู่ไหนอะอะ
แล้วเหมือนรู้นะเวลาไลฟ์ก็จะหันกล้องมองหน้า FC เหมือน
เหมือนเข้าไปอ่านคอมเมนต์น่ะ
หนูอ่านคอมเมนต์ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ดิลูกใช่ดิลูก
ไม่อ่านไม่ใช่ รู้ไหมลูก อะ อ้วนได้
ใช่ดิลูก
อ้วนไปไหนอะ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 
ใช่ลูก
อะตมมะอะอะ ไม่อะอ๋อไม่เอาแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหนูเหนื่อยลูก
โอเคไม่ทำก็ไม่อะไม่อะ